กเต็มปุ้ยเอ็นเโอ้ยนองแงตายเอาเลยเกมอเทางนีตงเกน้ตรนเด็เด็อน่ะน้เลยเลยีบาเข้ามา่อปลาอยู่ไหนนะมีปลาเลยพีมน้องผูมีปลาดุกแล้วก็มีปลาอะไรใกล้อยู่หน้องขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยยกขึ้นเลยเล็ดช่มอ้อยเห็นดูออกบรก ป้บูดิปะบูดิปบูปบอไนเปลาตันนี้นี่ถ่ายเอาเดีนี่สบายดีพี่น้องเมื่อนี้มาอยู่กษดีคือเขาอันนี้ก็จะเป็นบอลหนึง่งการฮาป้าเมื่อนี้กะอันนี้พี่น้องกำลังเข่าเอิญเข่า,าขอเาอิญทางบานที่รีพิเออร์มาข่าบอแบบเป็นกับดักป่านะพี่น้องประมาณนี้

ยูนมีปลายะี่น้องมีปลาดุกแล้วก็มีปลาอะไรใกล้อยู่บ้าปลาอะไรใกล้อ้ใหญ่อยู่ดเอป้อนนี่นะได้เมาเนี่ังกบใช่ไหมนี่แล้วปอนพุป้อนบอยเัได้อเ้ยนแจ่วแล้วนนมาเลยอืมึงหมันอยู่บ้านน้องปลาบัค่อยใหญ่้ ต้นตูเมื่อไรจะตูดึงลงไปขึ้นพี่น้องบอลเก่าพูดเด้พูดเด้ไปุบไปเลยยกพอาะดมกนิลงเออมันนักดั้นแลกาเมื่อหน้าสี่ด้ยามนิกทีอหนึงนะพี่น้องอันนี้นะดึงลงไปแล้วเมื่อหน้าสี่ด้ยามิกทีนึง ประมาณเดือนหรือสองเดือนหรือว่าสามเสี้ยอาทิตย์ประมาณนี้แหละครับสีได้ยามอีกทีนึงฮานนาพี่น้องอันนี้เป็นขั้นตอนหาป้าหรือวิธีหาป้าแบบบรรบาดนะพี่น้องการหาป้าแบบพื้นบ้านกับประมาณนี้ ดึงขึ้นอีก่าบอลหนึ่งรือล่างหนึ่งอันี้ก็สิเป็นอีกบอลหนึ่งขาทั้งนั้นไงทั้งนั้นก็ยามไปเร็วก่น้อยามไปเร็วก็ได้ยู่ป่แล้วก็ทั้งนี้ยามล่างที่สองและการล่างทีสาม ขมาืดึไม่อกดึอเายไว้ดินเ่อแ่เมื่อยให้กผู้ข้าเพื่อชาติอิ mặc pin, nó không dùng mặc kỳ bà cà được quyền nặng nè đi nhóc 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 nhóc

นั่นบ่ดเลยแล้วมือนอนี้อตายงรงไหมนี้อันนี้ปอดุกได้น่อดุกบ่ปบู่ปบูอู่ปบู่ี่ปบู่ี่ปบูบ่ปบูพี่อ้ใหญ่ข้าวอะลีนี่ปบูนี่อ่ามี่กันนาน

ก็ที่นี่นี่ปลาลาดปลาลาดนี่นี่ปลาลาดบ่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้นัวใหญ่มันแม่เลยบ่ปลาลาดปลาลัดตใหญ่เน่ยดูตัวใหญ่อันนี้บ่นี่อืงตัวใหญ่นีเลยปบู่ปลาบู่ปลาบูเนี่ยกระดึงดึงกลับขึ้นเลยเป็นน้องตอนนี้ก็คือว่าอ่าหลังจากถี่ยามดึงขึ้นแล้วก็ดึงลงคือเก่าเนาะฮัลโหลเป็นน้องเรื่องราวการหาปลาเมื่อนี้กับซีรีส์กับซีดิจิทอคลิปนี้เพียงสามีเอาได้ไหมเนาะอ่าปลากระัางนั้นอ่าในบัวร่ายดอกมีปลาอ่าปลาคุด ปลาบูปลาอู้หลายโตอยู่พี่นองลุรวมๆแล้วมันก็ถือว่าได้ได้ก<ด>ินอยู่มานี่โอเคพี่น้องคลิปนี้ถ่ามากหรือสินชอบกันอย่าลืมฝากก,าก,กาันลคไกดแชร์สลีเนาะคือเป็นกำลังใจกใันในคลิปต่อๆไปพี่น้องคลิปนี้สบายดีพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหนะ้า